สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกระรอกคลาสสิกจะมาอัปเดตนะคะ น้องที่มีอยู่ในร้านตอนนี้นะคะ ว่าเหลือน้องอะไรบ้างกระรอกสีอาจจะเหลือไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีชุดใหม่เข้ามาเนาะ ก็ตอนนี้นะคะอ่าชั้นแรกนะคะ ก็จะมี น้องเทาท้องขาวค่ะ นี่ อันนี้เป็นเทาไซส์เดือนกว่าๆนะคะ เพศผู้ แล้วก็จะมีน้องกระรอกดงค่ะ อันนี้จะเป็นตะกร้าน้องกระรอกเพิ่งลืมตานะ อันนี้ดงเพิ่งลืมตาค่ะ นี่เลย แล้วก็จะมีเทา ตัวนี้เพิ่งลืมตา ตัวนี้จะตัวละสี่ร้อยห้าสิบนะคะ เพศเมีย ถ้าอันนี้จะเพศผู้นะคะ ตัวนี้จะตัวละเจ็ดร้อยนะคะ นี่น้องดงน้องดง สำหรับใครนะคะที่อยากได้ อ่าดงราคาเบาๆก็ไซส์นี้ได้เลยนะคะ ตัวละห้าร้อยบาท และชั้นต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระรอกสี ก็จะมีเทาชมพู อย่างนี้เลยค่ะเชื่องๆนะคะ แล้วก็ เทาลำนาลายค่ะ ก็คือตัวจะสีอ่อนนะคะ แต่ขาจะสีเข้มอย่างนี้เลย อันนี้นะคะ เทาสองตัวนี้จะตัวละแปดร้อยบาทนะ สีสวยมากค่ะ สำหรับคนที่ชอบแปลกๆเนาะ น้องจะเพศผู้นะคะ แล้วก็ ลองลงมาก็คือนี่เลยกระรอกเผือก กระรอกเผือกตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะ เพศเมียทั้งหมดเลย นี่นะ สวยๆเลยค่ะ สีชมพู หน้าสั้นๆ กินเก่งแข็งแรงนะคะ น้องแข็งแรงทุกตัวเลยดูสิ นี่นะคะ ตะกร้านี้จะมีแปดร้อยกับ หนึ่งพัน นะคะ สำหรับคนที่ชอบสีชมพูหนุบๆเนาะ ต้องไม่พลาดนะคะ สายพันธุ์นี้ โอเค ไป อันนี้คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาแยกน้องนะคะ เข้าตู้กกนะ อันนี้แค่จะมารวมๆในการถ่ายเนาะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้องดงค่ะ ชุดนี้นะคะ ก็จะมีตัวละ หนึ่งพัน บาท ก็คือ หนึ่งพัน เนี่ยก็คือข้างหลังเกาะเขาจะทองออกอย่างนี้เลยนะ นี่เลย ถ้าส่วนอันนี้นะคะ จะเป็นดงการธรรมดา จะมีอยู่สองตัวตัวละแปดร้อยบาทนะคะ นี่เลย สำหรับคนอยากเลี้ยงดงนะคะ ไซส์นี้เหมาะกับมือใหม่นะ ไม่ใช่ไซส์เล็กนะคะ ดงเป็นกระรอกที่ เชื่องที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ถูกกฎหมายนะคะ ก็เดี๋ยวจะ เอารูปตอนโตขึ้นหน้าจอให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะก็ ตอนโตนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจกระรอกแบบว่าเต็มไม้เต็มมือขนาดใหญ่ต้องไม่พลาดตรงนะคะ ก็คือจะมีตัวละแปดร้อยก็มีตัวละหนึ่งพันนะคะ ซึ่งชั้นต่อไปนะคะก็เป็นน้องดงนะ แต่อันนี้จะเป็นดงเกาะทองแท้แบบหลังส้มเลย ตัวนี้นะคะ ราคาต้องมาคุยกันหลังไมค์นะ เพราะว่า ราคาค่อนข้างสูงตามสีนะคะ ถ้าสีหลังยิ่งเข้มมากเท่าไหร่นะคะ ดงราคาก็จะยิ่งสูงนะคะ อย่างนี้เลยนะ ดูสิ ตอนนี้นะคะน้อง ติดจอง ไม่ใช่ติดจองลูกค้าโอนมาแล้วสองตัวนะ เพราะฉะนั้นจะเหลือตัวผู้แค่ตัวเดียวแล้วนะคะ สำหรับกระรอกดงหลังทองส้มอย่างนี้นะ อย่างนี้เลยเห็นไหม อืม ส้มแบบจริงๆบ่ได้จกตาเด้อ แล้วต่อมานะคะ อันนี้ก็เป็นดงตัวละหนึ่งพันเช่นกัน นี่เลยค่ะ ไซส์กำลังเหมาะกับมือใหม่เลยดูสิอ้วนตับเลย มีทั้งผู้ทั้งเมียนะคะ ถ้าใครสนใจ กระรอกดงช่วงนี้ตอนนี้กำลังเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหมดช่วงไปแล้วไปเจอหน้า กระรอกดงแพงแบบตัว สองพัน อัพเนี่ย จะมาเสียดายตอนนี้ไม่ได้นะ เพราะตอนนี้มีก็ยังราคาหลักร้อยหรือราคา หนึ่งพัน อะไรอย่างนี้นะ อ่ะ ต่อไปก็คือดงเหมือนกัน นี่เลยค่ะ บอกแล้วว่าตัวละ หนึ่งพัน มีเยอะมาก มีให้เลือกเยอะค่ะ เหมาะกับมือใหม่อันเนี้ย ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตัวอ้วนใหญ่มากค่ะ เชื่องทุกตัวเลยเห็นไหม นี่ค่ะ หน้าหมีหมีอย่างเงี้ย อืม อย่างนี้เลยนะคะเนี่ย ค่ะ แล้วก็ต่อไปชั้นสุดท้ายนะ แม่ค้าคิดว่า น่าจะเป็นกระรอกแดงว่าแล้วเชียว นี่นะคะ ก็แดงท้องขาวเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทค่ะตอนนี้ บอกเลยค่ะว่าราคาแบบ ถูกที่สุดแล้วในตระกูลหลากสีตอนนี้นะคะ แล้วก็เหมาะกับมือใหม่เลย บอกเลยนะคะว่าไม่ควรพลาดนะคะ แดงท้องขาว ทั้งหมดจากชุดนี้ก็จะมีชุดใหม่เข้ามานะ แดงท้องขาว สีแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็สวยๆแบบนี้ หรืออาจจะสีที่ต่างกันแต่เวลาโตมาเหมือนกันเลยนะคะ แดงท้องขาวเนี่ยเวลาโตมาก็จะเป็นแบบนี้นะ อย่างนี้เลยค่ะ ตัวอย่างแดงท้องขาวนะคะ ซึ่งจะตัวไหน ต่อให้ตอนเด็กสีต่างกันยังไง ตอนโตก็สีเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นเราขายราคารวมเลยคือตัวละห้าร้อยนะ ถ้าใครสนใจทักมาคุยได้นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ราคานี้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีให้ดูตอนนี้คือมีเท่านี้จริงๆ เพราะว่าตอนนี้ ดงจะเข้าเยอะมาก แต่มันก็เป็นช่วงๆนะ บ่นจะไม่มีก็คือไม่มีเลยนะคะ ดง เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบสายใหญ่สายเชื่องก็แนะนำเป็นดงนะคะ ใครชอบราคาเบาก็เป็นแดงท้องขาวแบบนี้ แต่ถ้าใครชอบสีสวยๆสีแบบอ่อนๆก็เป็นเทาชมพูหรือไม่ก็เป็นกระรอกเผือกนะคะ ก็มีให้คนได้ชมนะคะ แล้วก็ถูกที่สุดเนี่ยก็คือตามไซส์เลยก็คือยิ่งไซส์เล็กราคาก็จะยิ่งถูกนะคะ แต่ว่า มันก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบจริงๆก็คือ เราไม่ได้บังคับนะว่าทุกคนจะต้องซื้อไซส์ไหนแล้วก็แล้วแต่ทุกคนใช้ วิจารณญาณแต่ว่าก็ต้องดูกำลังของตัวเองด้วยนะว่า เราพอที่จะเลี้ยงไซส์เล็กได้ไหม เพราะว่าไซส์นั้นนะเขาจะไม่เหมาะกับมือใหม่จริงๆนะคะเพราะมือใหม่เขาเหมาะกับเลี้ยงไซส์แบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะกระรอกคลาสสิกก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ตามนี้เลยนะคะแล้วก็ ไอ ดี ตามนี้เลยค่ะ ไอ ดี เนี่ยจะเป็น ไอ ดี O N L Y Y E W หนึ่งสามห้าสาม นะคะตัว O นะคะถ้าใครสนใจแอดไลน์มาได้มาคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เธอ เธอนั่นแหละ ถ้าอยากจะดูคลิปเก่าของเรา คลิกได้ตรงที่ปรากฏหน้าจออยู่ตอนนี้เลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยล่ะ บ๊ายบาย